ทางร้านนี่หน้าน่าเห็นใจทางร้านนะครับลงทุนเอาตลกมาอัดนี่ก็เยอะมากเยอะนะครับแล้วก็แขกก็เยอะนักร้องก็น่าสงสารทำไมอ่ะมีอัดตลกก็ไม่ได้ร้องเพลงโอ้แย่เลยก็ต้องนอนเน่ากันอยู่บ้านนนนาอยูนกันนานอยู่บ้านแต่กรุงทนดีดีไงฮะนักร้องคนไหนไม่ได้ร้องเพลงหรือหมดสภาพเขาซื้อเทาเฮาจีนว้ให้ทีชนบุรีเท้าเฮาจีนเหรอมีทานน้ำผ่านด้วยนะอุ้ยตุ๊ดจีนคนไปหากันเพียบเลยหงซ้อย ฮงซุยนั่นแหละเขาเรียกเขาเฮาจีนไปไม่รู้เรื่องอย่ามายุ่งไอสัตว์เดินเลือดตืบแม่งเลยเดียเนี่ยเล่นใครไม่เล่นแม่งเล่นกับโอรสสลัมไม่สั่นเอเอาเฉพาะเชียวนะโอรสสลัมแล้วก็หน้าสงสารนะทางร้านทำไมฮะยอดขายได้ยอดจริงแต่ตลกคณะหนึ่งอัดกันอุ้ยราคาแพงหูดับตับไหมแพงมากแพงมากแล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือเจ้าของบริษัทวิดีโอดียังไงอ่ะตนวดโยกะตนวดน่ะที่มีหนวดอ่ะที่ชอบประหลาะตลกไปใช้งานน่ะตันเนี่ยเหรอ ตุ้งตังแม่ไม่ค่อยให้หรกใช้อย่างเดียวอิตบาบ้ามีน้ำใจครบเขาไหมเหรอกูไม่ครบหรอกใครครบก็ครบเผอเมื่อก่อนกูนกครบเดี๋ยวนี้ไม่ครบแล้วทำไมกะโอ้ยใจเย็นพากูไปเลี้ยงข้าวต้มนั่งหกโมงเชา้าอย่างใจเย็นอยู่เลยกูใจร้อนต้องฟักออกไปก่อนนะรักษาลมไม่หน่อยวันนี้อย่างใจเย็นไม่ได้คืนเลย <laughs> อโอ้หน้าครบเวททีนักร้องละให้จังนักร้องไม่ไม่ไมเอานักร้องมาอัดวิดีโอมั้งละ่ะเอา,เอาตลกมาอัดทำไมเวลาว่าก็หาว่าตลกไม่มีมดลูกก็เพราะกระเจี๊ยวนี่แหละแกถึงได้มีตังไปจีบนักร้องน่ะ ใช่ไม่ยอมคิดเนาะ,ะน้องก,กับนุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่ต่อไปนี้กรุงพลคอมเพล็กถ้าท่านมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สาวันมีบัตรอาบน้ําฟรีสามชั่วโมงให้อาบที่ไหนวังตะไคร้นะฮะ <c oughs> อ๋อเราแถมห่วงยางเรา <c oughs> แล้วงยก็เมื่อกี้แขกบอกหนูทําไมพักนี้สุขภาพร่างกายสุดโสมมาก<ม>ก็พอดีกลางวันหนูมีงานด้วยนะฮะ,ะคนเราจนมาก่อนไม่ได้มีเงินทุนมาใช่ไหมใช่มีโอกาสทําก็ทาเนี่ยเราแกะตัวไปวิดีโอจะจ้างเราอัดไม่มมไ,มมไม่มีจ้างไม่จ้างลงหมดสภาพไม่มีจ้างเก่งจริงเอาตลกเกล่าๆมาอัดสิพวกก๊กแห่งทองแถมอะไรพวกนี้เอามาเด้อเอามาเด้ตลกคุณรุ่นครูบาอาจารย์เนี่ยดูขำด้วยไม่เอามาอัดเอาตลกคนไหนหน้าตาดีหน่อยหลอหน่อยก็เอามาอัดบ่อยคนไหนหน้าตาน่ารักหน่อยก็มาอัดบ่อยเนี่เน่มึงหลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย แมน่ารักหน่อยออ๋อนี่พูดถึงตัวเองเหรอตายแล้วอารมณ์ชู่มึงบ้านลแบเหลอตัวอยู่เรื่อยเลยน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบอยบอยเงี้ยติกเนี่ยบอยเนี่ยเงินเดือนแปดร้อยค่าบ้านเอ้ยค่าไฟเอ้ยค่ารถเอ้ยไหนจะเป็นนักศึกษาอีกรามกำแพงศึกษาความอดอยากในกรุงเทพดีแล้วเสือเสียงดวงเสียงดวงเหรคนเราไอ้น้องมึงสู้ชีวิตก็ไปเชื่อพี่เองดูพี่นี่อายุ20ปีกูยังเดินติดยาแถวคงเตยเลยใช่มึงอยากมีอนาคตมึงดมทินเนอร์ใช่ โมาโหจริงๆว่ามาโหทำไมขอได้โมชิน้นไมไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอย่าไปให้มันพี่มึงตลกหรือตะกะฮะโมโหหิวพี่หนูั่งชอบว่าจิอยู่เรื่อยเลยน้องเลยนะ้าโกแอคกลับจากเมกาซื้อรถเก๋งเลยเฮียอันนี้เหรอไปดูบอลโลกบอลไม่ยอมดูเก็บเงินกลับมาจาก เมกาถึงเมืองไทย3วันซื้อรถเก๋งโอเวอร์นะทำไมวะขับเข้าซอยต้องไขกระจกลงแล้วโผล่หัวออกไปคนเขารู้ว่ากูมีรถเก๋งเถอไอเวอร์ซื้อรถแล้วซื้อแล้วเท่าไหร่วะหมื่นเก้าดาวเงินสดรถเฮียอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับซื้อมาหาพ่อมึงเหรอซื้อทําไมไปติดสัญญาณการขโมยนะหรอไปจอดเดมอสมน้ําหน้าหายไปแล้วรถหายสัญญาณหายรถโยไม่เอารถไปด้วยเหรอรถใครจะขับเข็นยังล้อหลุดเลย เรียกกูไปนั่งวันเดียวเลบตีนเปิดชิบหายไว้วอดหมดทําเลสเบรกไม่มีเบรกทีให้กูตีลาล้อตีนก็เบรกป่าก็ตะโกนลบหน่อยรถเอ๋ไม่มีเบรกโอ้ยรถเอ๋ซะด้วยตะโกนรถบ้าอะไรดังทุกอย่างเออไม่ดังอยู่สองอย่างอะไรวะแต่กับวิทยุของต้องดังไม่ดังนอกนั้นดังหมดรถก็เก่าสติ๊กเกอร์หลังรถก็กกนส้นตีนว่าไงอันแน่อันแน่ขอโทษเงินสด หลังรถติดเงินสดข้างรถติดอะไรรู้ไหมติดอะไรแอบแซงเพราะแรงน้อยอได้จ้าคนลมเมื่อคืนน้อยใจจะไปฆ่าตัวตายอะไรกันก็เกิดมาอายุ30กว่า3ามสแล้วยังไม่มีเมียเลยพวกคุณต้ง2อสคนแล้วผมยังไม่รู้ว่าลูกผมอยู่ตรงไหนก็นั่งคิดสักชั่วโมงก็เตรียมตัวจะโดด พอจ,จะโดดปุ๊บมีคนแก่มาห้ามไว้อายุประมาณ80กว่าปได้ uh huh. ไอ้หนุม่มเอ้ยเอ็จะฆ่าตัวตายเรื่องอะไรลูก uh huh. ผมบอกยายหนูน้อยใจเกิดมาอายุ30กว่าไม่มีใครไปทําครอบครัวไปทําแฟนยายบอกเอ็งไม่ต้องเสียใจเอ็งรู้ไหมได้ยายนะเป็นแม่หมด uh huh. ถ้าเอ็งไม่ตายยายจะให้พรสามขอ้อ uh huh. แต่มีข้อแม่เอ็งต้องรอยายทีหนึ่ง uh huh. ทำไมอย่างนะั้นอะ ยายบอกคาถาจะเด็กแข็งปูเอาว่าเด็พรสามข้อล่อยายสักเชงหนึ่งจะไปไรก็เลยจัดการเสวเดียายเสร็จแล้วยายก็นั่งผิวปากประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไอเราก็ลำคาญถามยายเมื่อไหร่จะเสกให้หนูสักทีเนี่ยยายถามเอ็งอายุเท่าไรแล้วลูกผมบอก3ามสี่ย่างสามห้ายายบอกเออมึงก็โตเป็นควายแล้วยังเชื่อเรื่องเลวไหลอยู่อีกเหรอยายยังอยู่ไหมเนี่ยยายหายไปเลยแล้วบอกข่าวดีนะครับแขกผู้ใหญ่ตอนนี้โรคเอรักษาได้แล้ว แต่ต้องพึ่งกันถ้าสำหรับผู้ชายที่แข็งแรงแล<ไ>้วก็นี่ไม่ใช่ทะลึ่งนะฮะเอดรักษาดได้แต่เขามีการตอนนี้เขามีการบริจาคสเปิมต้อ,<ไ>เอสเปิมเนี่ยไปทําตัวยาเ<ไ>มื่อก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เขาก็ไปบริจาคก,กันผู้ชายเป็นพันเลยไปบริจาค<ไ>ผู้หญิงมาจากไหนไม่รู้ขับรถมาจอด<ไ>จะแซงคิวเขาเขากำลังเข้าแถวผู้หญิงก็จะแซงคิวผู้ชายก็ผลัออกออกอีนี่ก็จะแซงคิวพอดีมีผู้ชายคนเขามมโหบอกเอ้านี่แยคนนี้เขาบริจาคสเปิมกันก็มีบริจาคหรือไงผู้หญิงบอกนี่ มันเอามาจากไหนวะเนี่ยเต็มปากเป็นใบ่ไหมเนี่ยนี่เลยนี่เลยจริงอ้าวเหรอจังหวะหนูไปเห็นพอดีเออแล้วให้คนจังไรยอย่างกูเห็นด้วยแล้วเก็บความลับที่ไหนอยู่อ่ะมีที่อยู่ผู้หญิงคนนั้นไหมไม่มีปูตอนนี้แต่งตัวเหมือนพวกไฟแนนซ์ยึดรถว่ะูเล่นไปโคนรละแวงเลย ยึดจักรยานได้แล้วมือถือที่จะเก็บในรถหรือใส่กระเป๋าไม่ได้จะต้องมาวางเขารู้ว่าขาดน,นี่มีโทรศัพท์ก็เอแขกมาคาเฟ่ส่วนมากหน้าใหญ่ใช่ไงมพี่มาไลัยในคลองเป็นหมื่นเลยโโนร้องเด็กเสิร์ฟแจกเป็นพัน,นหน้าใหญ่กับบ้านเสียงในครัวดังก้องแกงก้องแก๊กทำอะไรทอดไข่แดงเส่หลืออะไรหรอหน้าเป็นรรีสวยนี่อย่าไปเดินโทรถามว่ามึงคลองนั้นขึนแม่งดึงวูบเลยเดียบอกให้หรือว่าพูนสองหนึ่งสามหนึ่งไห สามหนึ่งมีไหมอะไรนะสามหนึ่งมีไหมมีข้อมูลเนี่ยเอ้ยกูอยากจะฆ่ามึงเหลือเกินเขาเล่นบอลกันพ่อแบบดูดบุหรีพี่ดีเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งที่ปอดดูดบุหรี่เออแล้วพี่ผู้หญิงที่เขาเป็นมะเร็งที่มดลูกเขาใช้อะไรดูดกันน่ะก็อีดอกก็ผมงงผมไม่เคยเป็นมึงผู้ชายก็รู้ไม่ต้องขี้สงสัยหรอกผู้ชายอยากรู้ผมได้ไปบอกหมอหมอก็ไม่รู้นะใช่ป่ะแล้วนี่มาคิดดูเลย เออเ,ออน,เนี่ื่องจริงคนเราเนี่ยฮะท่านผู้ชมทางบ้านนี่ไม่ได้ว่านะครับบางทีเนี่ยกับพระกับเจ้าเนี่ยเว้นเว้นกันบ้างทำไมพ <ปะ S 1> ี่ก็อย่างหลวงพ่อคูนเนี่ยบางทีแกนั่งแกอยู่ดีเอาอะไรไปให้แกเหยียบก็ไม่รู้ <c oughs> มึงดูสัมภาษณ์มาหลวงพ่อบอกโอ้ยมันไม่ให้กูเหยียบกูก็เหยียบให้มันป้ายไปไเหยียบกระดาษกูแล้ว <c oughs> แล้วนี่มีคนเขาลูกชายเขาขับรถไปอัดกับสิบ้อตาย <c oughs> ไปด่าหลวงพ่อใหญ่เลยด่าไ <c oughs> ก็ในรถน่ะมีแต่หลวงพ่อคูนทั้งนั้นเลยก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมลููกกกออออีชัั้้นนตาาาาายยววววิดดเเลลลลลล่่่่่่จหหหงงงพพรรคญบบแมึขทไะ ยายคนนั้นบอกร้อยเจ็ดสิบหลวงพ่อบอกโอ้ยอีบา้ากูลงแต่ต่อลอยนึงแล้วแกละขวอนกันแกเข็ดแกใครพาไปคิ้วบวมถึงแล้วเ,<อ>เ<อ>ดี๋ยวนี้แกไม่นั่งรถแล้วนั่งอะไรไปไหนเช็คแค่หิ้ว<อ>แล้วผมดวงไม่ไดีจริงเลยรีบตีมอัดวิดีโอถ่ายละครอยู่สุพรรณบุรีทำไมอ่ะถ่ายเรื่องสลัมบอยเที่นูนสลัมบอยดูนะพี่โอ้หนังดีมากเลยสลัมบอยหนูเล่นด้วยออ้ร ถ่ายของเตยด้วยสุพันด้วยไปถ่ายสุพันโดนตำรวจจับผมดวงไม่ดีพังนี้รถเสียอีกทำไมอะ่ะก็ยืมรถโฟกเพื่อนขับมามาถึงนครผถมตำรวจทางหลวงเรียกปิดเอามือเท้ากระโปรงหน้าคุณหนูขอดูใบอนุญาตหน่อยผมบอกจ่าจับหนูเรื่องอะไรอ,ะอ่ะเขาบอกคุณขับรถเร็วผมบอกจ่ารู้ได้ไงเครื่องคุณร้อนไปหมดเลยผมบอกจ่าครับรถโฟกเนี่ยเครื่องมันอยู่ข้างหลังนะ,ะจ่าไม่รู้ทำบอกไม่้องมาเถียงนะมึงขับเร็วจัดมาร้อนมาถึงกระโปรงหน้าคนจะจับเลย คนจะจับสบายใจเล่นลิโพไป็สองขวดเล่นลิโพไป็สองขวดไปแล้วไม่เล่นเขาก็จ ok ับไปผมให้เขาจับตึมขับเร็วจริงถ้าขับเร็วขับมาหกสิบปั่นซาเล้งมาดีกว่างั้นอ่ะแก๊ปฮัลโหลพี่รักนะค้าหอามาันเดียวมาช่วยกันุกสนุกสะดกโทรศัพท์บ้านมึงใช้ถุงกันละไมหยอดได้ไงไอ้ดอกนี่เออพูดถึงเห็นถุงเรื่องนี้แล้ว นี่จะเตือนแขกผู้มีเกียรตินะครับตอนนี้ระวังผู้หญิงนิดหนึ่งสิบแปดมงกุฎนี่เยอะมากแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนีครับสำหรับสุภาพดูษที่ชอบเที่ยวเทคหรือคาเฟ่ตอนนี้มีผู้หญิงที่ชอบเอายานอนหลับเนี่ยทานมแล้วให้ผู้ชายดูดแล้วก็ปลดซับนะผมโดนมาแล้วครับทองแปดบาทจูบนมทีเดียวหงายเงิบนะผมโดนได้สามเดือนหนูโดนมัางแถวเพชรบุรีตัดใหม่มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยฮะมาเขียนจดหมายมาหาผมบอกว่าผมน่ารักอะไรเงี้ยชวนไปกินข้าวผมก็ไปไปเสร็จปุ๊บเขาเปรี้ยเลี้ยงทุกอย่างเลยทีีนน้พพอพผมมไปรนนงแร ผู้หญิงก็น,นึกว่าผมเมามัง้งหายไปในห้องน้ําครึ่งชั่วโมงได้ผมก็แอบดูว่ามันหายทําไมที่เรื่องจริงนะฮะมันเอายาทานมใหญ่เลยพี่พอมันทานเสร็จปุ๊บผมฉลาดผมทามังอินนั่นออกมาดูดผมสลบคาที่นี่เตือนเลยเขาทาก่อนมึงทาตรงไหนเนิยวมือมั้งเนี่ยเขาเข้าใจกันหมดมีมึงสงสัยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่น่าทองแม่งถึงได้หายง่ายเหลือเกินวิ่งแต่วันนี้มาเะนะมาเถอะมีสูตรดี ก็ะสุนดกเตอรเสรีไงที่ใช้จารบีทาขอบตูดอ่ะมาถลืดเดียวมาเร็วๆนะครับคึงถึงมาเร็วๆนะใจจะขาดถึงแล้วนะตึงตึงขาตึงตัวตึงขาทำไม่ไหวอยู่แล้วครับตึงตึงทหาติดเร็วๆนะครับอาอ้ตึงขาตึงขาโอ้าตึงถึงมาเร็วๆเลยนะครับตึงอ้ายเฮ้ยเฮ้ยเสียวเฮ้ เอ้ยตุ๊จ้าจ้าตุ๊จ้าตุ๊จ้าจ้าึงไม่มากระตู้ก็ได้มึงพูดได้ในตโตและนักร้องกังคืนสวยไหมสวยหรูไหมหรูแต่ละคนดูได้กังคือจะเหมือนนางฟ้าปโปรยดอกไม้แน่นอนบายบายไปดูแถวแฟดเทพีผีกับหลุมทำไมอย่างนั้นวะผีากางคืนสวยมากเออผมทําทรงเพลิงหมาเหน็น ทรงไหนไอทรงเะงเงอเเอเนี่ยแถวบ้านกูเรียกทรงก้อนขี้ควายนั่นแล้วหน้านี่แต่งแบบนางสาวไทยเลยอยชุดนี่แวบนั่นกังคืนร้องเพลงแล้วมึงไปไปไปดูแถวแฟตเดะเป็นไงผมที่เคยเป็นพิงเพิงเนี่ยมันก็เนาะเมาอ่ะนักร้องเมามึงไม่เห็นยังไงกลับไปแฟตถอดชุดได้โยนคลุมเอาชุดนอนมาใส่ยกทรงไม่ใส่หนนมเป็นลูกมะนาวเลยนะร้านอื่นร้าอื่นบางคนก็ออกมากรูดเลยอ่ะ เสร็จแล้วโยนโคมนอนหัวพุกกระมอนนั่นตื่นเช้ามาผมที่เคยเงองมึงมาโปะอยู่ตรงหน้าผากโอ้โหสีมันก็ละลายก็ไปรวมก้อนขี้ตาก้อนขนาดเนี้ยโปะอยู่ตรงเนี้ยนั่นแล้วหลับน้ำลายไหลมาข้างแก้มตื่นมาเป็นข้ามขาเว้ยนะโอ้โหก็คือร้องเพลงหลังกับเพลงสติงทุกคืนใบไปไปดูที่แฟดหิ้วจานใบลงจากแฟดชั้นสี่แม่ข่าสมตำยูโบยูโบนี่ร้านอื่นเลยฮะแต่ร้านอื่นกูพูดถึงอีสานดาลิ่งนนท์ที่นี่นักร้องแต่ละคนโอ้โหแม่เจ้าคุณเอ๋ยแม่เจ้าคุณขนาดไหเโอ คุณเห็นไหมนักร้องที่นี่แต่ละคนลานมันยังไงอย่างงั้นยัยเหม็น <laughs>